อ่าสวัสดีครับ อาจจะสั้นแน่นะครับ ยังมาแรงมาอัปเดตให้เบิ่ง อ่า นะครับใส่สีหัวแล้วนะครับครบสีหัวแล้ว เตรียมเต็มไว้ เดี๋ยวสิมีการ เคลียร์อีกทีหนึ่งครับอ่า ครับเดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งที่เหลือหัวนะครับ จะมี ตัวล็อกนะครับ อ่ามันจะดินได้นะครับ ให้ให้ดินได้มันจึงสิบ่พัง ก็ดินบ่ได้พังครับ ผมว่า นะตัวที่สองครับนี่ ยังล็อกวันดีไปไหนครับ ตัวที่สามนะครับนี่ หลักกับตัวที่สี่นะครับ ตัวละตัวนะครับมีความห่างอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับ สามารถขยายออกได้จนถึง แปดสิบนะครับ เดี๋ยวเบิ่งครับระนาบของมันครับเนาะ ตัวหนึ่งตัวสามนะครับเครื่องที่หนึ่งกับเครื่องที่สามนี่จะเป็น หางยาวครับสองกับสี่เป็นหางสั้นนะครับสลับกัน ในกรณีที่เราเห็นเป็นรองคู่นะครับตัวนี้จะมีผลอยู่ ขั้นรองคู่นี่ จะได้ทั้งหมดสามแถวครับ อ่าหนึ่งกลางหนึ่งแล้วก็ขอกหนึ่งครับเป็นสามแถวเลย อ่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับว่าความเหมาะสมเป็นไหน แต่ว่าสิลองให้ลองเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งส่วนประกอบเนาะครับเนาะทีนี้ ส่วนประกอบนะครับ จะมีเหล็กรีดแบนนะครับนิ้วหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เหล็กกลมครับหกหุ่นกับสี่หุ่นครับ หกหุ่นนี่จะเป็นตัว เป็นตัวนอกครับอ่าสี่หุ่นนี่เป็นสลัก นะครับ ก็มีการพับครับพับให้โค้ง อ่าโค้งรับครับไอ้ตัวนี้ครับ ครับตัวทั้งเมล็ดครับ มีการเฮ็ดโค้งรับ ที่นี่ก็มาเชื่อมใส่ นะครับนี่ นะครับ อ่าที่นี่ก็ตัวนี้ครับ ที่คิดไว้ได้นี่ จะแหวกมันแหวกมันปุ๊บยึดคันนี้ครับ เหตุให้มันแข็งแรงนะครับ เพราะว่ากันมันผ่าด้วยกัน อ่านางงุ่มนะครับตัวนี้นางงุ่มตอนนี้งุ่มอยู่ พอตอนนี้ปุ๊บครับเขาจะยกขึ้น นายกตัวนี้ครับยกหางขึ้นปุ๊บครับน้ำจะเงยครับ น้ำจะเริ่มเงียนเนาะ นะโดยรวมครับคิดว่าน่าจะดีครับ เนื่องจากสังเกตเบื้องของ หลายๆท่านนะครับใน YouTube แล้ว เขาก็ใส่ก็โอเคของเขาอยู่ครับก็ก็ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กไป นะ นี่ก็ซีเด สัปดาห์หน้าครับน่าจะได้ลองนะครับเก็บ งานเก็บสีครับ แล้วก็จะลองเครื่อง อ่าได้ปากมาหลายครับนี่ นี่ปาก ปากจดเขาพร้อมนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นมีตัวรองพร้อมครับ บ่ให้ลงเลือกครับแล้วก็บ่ให้ปากมันนี่ ติดกับดินนะครับ ตามที่มองนะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ครับ สิ่งที่จะเสริมเพิ่มเติมก็น่าจะเป็นจานแหวกนะครับ จานแหวกหรือหัวหมูใส่ข้างหน้านี่ครับ คิดว่าได้ แต่อาจจะบริใส่นะครับเมื่อแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังไรครับมาให้เบิ่ง คร่าวๆนะครับ ก็คือนี้อันคลิปเป็นว่านะ นี่คือรูปแบบของรถนายเมื่อเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ พอกันในคลิปหน้าเนาะนะครับ สีโครงอาจจะเป็นสีเขียวอะไรครับ กำลังคิดอยู่นะ พอซื้อสีเขียวมาแล้วนะครับ สีเขียวปูนมาแล้ว เหลือแค่จะมามาทานะครับ แต่ก็เบิ่งก่อนว่าสิใส่สีใด นะครับนี่ อ่า ก็ฝากไว้เท่านี้ครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ